ครับ
ใช่ค่ะคราวที่แล้วชมไปนะคะคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าทำไมทีมงานโหดจังเลยอ่ะให้กินข้าวกับน้ำเปล่าแค่นั้นเองนะคะแต่ความตั้งใจจริงๆไม่ได้อยากจะทรมานอะไรนะ
จริงๆไม่นะจริงๆตั้งใจให้ข้าวเปล่าเนี่ยเพราะว่า
เหรอ
ยัง
ให้ข้าวเปล่าอย่างเดียวเพราะว่าตั้งใจจะให้สองคนเนี่ยจับปลาจับหอยจับอะไรกินนะครับแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยแสดงความใจบุญออกมาด้วยการปล่อยปลาไม่ยอมเบียดเบียนสัตว์
หลายคนบอกว่ากินข้าวเปล่าอยู่ได้ยังไงตั้ง5 วันจริงๆไม่ได้มีแต่ข้าวเปล่าค่ะเพราะว่าทีมงานใจดีมีทางเลือกให้ด้วยไปชมกันต่อค่ะ
โอ้ย ปวดเข่าอ่ะ
เดี๋ยวเรามีอะไรจะบอกคนลุก นี่เช้าวันที่3แล้วนะครับ
ครับ คือตอนนี้พอมาอยู่3 วันแรกผมรู้สึกแบบเริ่มชินกับที่นี่แล้ว อยากกลับมากเลย
ประโยคมันขัดกันเองนะ
หมายถึงแบบ มัน วันต่อไปไม่รู้จะเป็นยังไงอะ
ถ้างั้นเรามีข่าวดีมาบอก เรามีตัวช่วย นี่คือตัวช่วยตัวที่1
เอาไหมครับ
เอาดิ
แต่ไม้ขีดนี้มีข้อแม้ก็คือว่าทั้งคู่ต้อง เอาของที่เราให้ไปแล้วมาแลกกับเรา1 ชิ้น
ปล่อยมุ้งปัญญาอ่อน
เฮ้ยเอาไปเล่นได้นะ
เอาเล่นอะไรเล่นมุกเนี่ยนะ
เล่นมุกฮะ
เล่นสาระแต่ยังไม่มีประโยชน์อยู่ดีใช่ปะล่ะ
ใช่ครับพี่
แล้วนี้แรก
ตัวช่วยตัวที่2เราก็คือ
ไข่ไก่
เหมือนดราก้อนบอลนะ ดราก้อนบอลเลยขอพร
ให้เลยหรือแรกครับ
ให้ดูครับ
อ้าว
ไข่7 ฟองเนี่ยเดี๋ยวเราจะกระจายไปทั่วเกาะเราจะหาไข่นี้กินไปทีละมื้อ
แล้วมีการใบ้ไหมครับ
มีการใบ้ครับ
ไม่
คนละใบ้คนละใบ้
keyword ของไข่ใบแรกบอกใบ้ถึงที่อยู่ของไข่นะฮะ
ครับ
คือคำว่าไข่นก
บนต้นไม้ดิ ให้มาหาให้ใครหาได้ ให้ดีก็ได้นะ
ใช่ ไข่นก
ไข่อยู่ไหน ไข่ อยู่แล้วโอ้ยแสบท้อง ทรมานมากอ่ะ นี่ไงเจอละ รังนก ผมจะขึ้นไปไงอ่ะ
อย่างนี้ดิ
ระวังหักนะ
ใครปะเนี่ย
มีป่ะ
กันบอลลูกแรกนะฮะ
ขอไข่ครับ
พอครบ7 ฟองเราก็จะได้กลับบ้าน นะฮะ น้ำทะเล ต้มไข่ ไปเดือดแล้วเว้ย
มีกลับแล้วครับมีกลับแล้ววันนี้สบายแล้วครับ พี่ซัน ผมไม่กินไข่แดงพี่กินไข่แดงไหม
แล้วแต่เอาเลย
ไข่แดง
แบ่งกันมา
ไอ้ผมให้พี่
คืออะไร
เสียสละ
เสียสละไงเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไข่แดงฟ้าไปแล้ว
เฮ้ยผมไม่กินไข่แดงจริงคอเลสเตอรอลเยอะ
จริงเหรอ
อ้วน
ตอนนี้ยังเลือกอยู่นะ
โคตรหิวอ่ะ หมดแล้วอ่ะไข่ ป่านี่ก็ work เหมือนกันเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ
หมดแล้ว เอาให้หมดเลยไง
เป็นวันแรกที่กินข้าวมีความสุขสุด
เติมข้าวอ่ะ
อิ่ม มีน้ำปลาหน่อยนะ work เลย โอ๊ย โอ๊ยพี่เลือดออกอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห ถ่ายไปเลยยาแดง
เออ
ดูไงก็ไม่เป็นเลือด โอ้ จะทำทำไมเนี่ย
ไปส่งโรงพยาบาลหน่อยพี่ อยากกลับบ้าน
เพียงขอให้เป็นจริง
เฮ้ยเราเล่น
แจ็ค อารมณ์ไปแลกเขาเถอะ มันทำอะไรไม่ได้เลย เนอะลูกบอลมาเล่นกันดีกว่านะ นะมีอะไรทำนะจะได้ไม่ เพี้ยนกันไปซะก่อนเหมือนไอ้คนนั้น ใครเข้าก่อนยังไง
ใครเข้าก่อน
อดกินข้าวแล้วล่ะ
เอามาล่ะ
ได้เลยเหรอ
อุ้ย ยิงแรงนะเนี่ย ลูกนี้ถ้า ลูนี่ยิงไม่เข้าลูนี่ยังไม่กินไข่เลยฟองเดียวไม่กินเลยแต่ถ้าเข้าอ่ะ
ไม่กินนะแน่นะ ถ้าไม่กิน
จริงเปล่า ห้ามป๊อตนะ
ได้
ห้ามหน่อยนะ
อุ้ยเรื่องมากเร็ว ตอนเกม
เมื่อกี้ไม่เข้าอ่ะ
ทำไม
พี่ก็ได้กินคนเดียวดิ
เออดิ ก็ไม่ถูกก็บอกเองไม่เหรอ
ตอนนี้ถึงเวลาหาไข่ ฟองที่ 2แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
แต่รู้สึกไข่ฟองนี้
บางคนยังไม่ได้กินนะผมว่า อะไรเล่นการพนันไม่ดี
มันจะเล่นซะหน่อย
ไม่เล่นอะไรก็พูดเองพูดทำไม
อ๋อลืม
ทำไม่ได้ก็ไม่พูดอะไรพูดไม่ได้ก็เฉยๆ ใช่ไหมล่ะ
คำใบ้อะไรอ่ะ
คำใบ้ครั้งที่ 2นี้คือว่า ไข่หงส์ครับ
ไข่หงส์
แต่เขาเรียกชื่ออย่างไข่หงส์เป็นชื่อไข่ที่แบบ
อ๋อก็คิดออกเองแล้วกัน
พูดไม่เพราะ
เลว ไข่เลวนิสัยไม่ดี
ไข่นี่
มันเรียกอีกชื่อว่าไข่เฮียใช่ไหม ก็เกี่ยวไอ้ตัวนั้นดิ เจอตัวนั้นที่ไหน
เจอตรงนี้กับตรงนู้นจบ
ว่า ใช่
สองที่ปัญหาคือจะเจอได้ยังไง
กลัวท่านเจอแล้วมันอยู่ด้วยนี่สิ เราคงไม่เจออาเฮียเขา
ถ้าเจอแล้วก็ จะไม่ทำอะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ย แม่ นี่ไง
น่าจะใช่
ผมดูให้ก่อนว่ามีเปล่า เพราะว่ามือพี่ยาวไง เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่แกล้งนะ
ผมมีมีด
เอาไปแทงมันเหรอ
แทงผมเนี่ยตายอย่างนี้เลยนะถ้ามันมาเนี่ย
โอ้โห
ระวังด้วย
อุ้ย
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเก่งว่ะ
เย้
อ่ะจบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย